แต่ว่ากูลง เอ็ม พี มึงหาหัวฟ้ากูให้ดี แยกเพื่อน
ได้ได้ได้
แล้วก็จอดจอดรถแบบออกนอกวง อี เอ็ม พี หน่อยให้เพื่อนลงข้างล่างยังไม่มาหนึ่งเพื่อนหล่นเพื่อนหล่น จะต้องซ้อมถึงกี่โมงเนี่ย
มันกี่วินวะเนี่ยพี่หรือว่าเรื่อย
ๆไปเรื่อยๆนะ
วินเนี่ยกี่วินเนี่ย
เรื่อยๆงั้นเอายันสักเจ็ดโมงเช้า
ตรงต้นไม้ที่เพื่อนโดนเพื่อนเราโดนคนนึง
เพื่อนเราโดนไอ้เซิร์ฟไอ้เซิร์ฟเพื่อนโดน
พี่เซิร์ฟวางแล้ว
โดนเซิร์ฟโดน
นี่
อาวุธไม่ควักอีกไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยปืนขับฟรีนะคง
ไม่ตายเพื่อนโดนยิง
ตายสัตว์
โอ้ข่วยไม่มีใครสนใจศพกูเลย
อุ้มริ้วเลย
ใครวางอ่ะเอาดิเอาตัวนี้จอดจอดจอดขอบวงจอดขอบวง
ชนกันเอง
ไปชน ไปชนรถเพื่อน
ไว้
แล้วตัวแม่งกว่าจะล้มมึงดูดิกูโดนยิงโคตรบ่อยอ่ะไอตัวตอนแบบ ตัวแบบอย่างเงี้ย โอ้ห่วย ปืนนี้อ่ะเฮ้ยกูโดนซ้ำกูโดนซ้ำ
หลังเขายิงเรายับเลย บอกเพื่อนหน่อยบอกปืนให้หน่อย
สวยสวยเอาเลยดึงเลยดึงเลย สวยสวยสวยไม่ตายนะไม่ตายนะไม่ตายไม่ตายไม่ตาย สวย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 ไอ้เหี้ยเราเราเราโหดจัดเราไฟแข่งจัด แล้วกูเข้าวงดูแล้วดิปีศาจสวยไหม
ศพเพื่อน
ไอ้
ฮัลโหลฮัลโหลชุบให้หน่อยเนาะ โดนซ้ำนะ
เออมึงซ้ำซ้ำซ้ำ อะไรอ่ะโดนขี้หลังโอ้ยเหี้ยเพื่อนไม่กลืน
เดี๋ยวนะตรงนี้เราเยอะ
เพื่อนเพื่อนไม่กลืนมาไอ้เหี้ย
ไม่เป็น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 ไม่
เยอะเกินไอ้
อุ้ยไอ้เหี้ย บ้าจริงน้อง เอาจริงน้อง
ไอ้ข้างหลังมันตายเต็มเลย
เฮ้ยกูโดดแบบเป็นไรวะ
มีดหน่อยเพื่อนมีดหน่อยมีดหน่อยมีดหน่อยเป็นมีดเฮ้ยเฮ้ย
ดูไหมเดี๋ยวมึงเล่นไปเลยใครจะเล่นเล่นไปเดี๋ยวกูชุบเอง
เวลลั่นจัดเวลลั่นจัดน้องเวลลั่นจัดน้องเวลลั่นจัด
กูโดนยิง
เพื่อนหน่อยไม่ต้องห่วงศพเขาหรอก
โดนเม็ดดิ
เฮียลั่นจัดสวยแล้วน้อง
ไปหลังเข้าหลังเข้ามา
ตกรถข้างหลังไอ้เวทตกรถข้างหลัง
รถ
ไปตกรถข้างหลังถอยถอยลงมาหน่อยถอยลงถอยลงมาหน่อยถอยลงมาเล่นเล่นหลังก็ได้เล่นตรงนี้ก็ได้เนี่ยลงจัดเลยลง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 เลยลงเลยลงเลยมึงลงรถดิเล่นตรงนี้แหละเล่นตรงนี้แหละไปแล้วหนึ่งโอ้อะไรวะโดนอะไรอ่ะอุ้ยเยี่ยมันชูไววะเยี่ยแม่งดึงไวสัตว์โอ้โดนโมหลัง
เฮ้ยกูโดนซ้ำอยู่สวยเอาเอาเพื่อนก่อนสวย
โอ้ยาวนั่นน่ะเจอกันว่ะไอ้เหี้ยเกมท้ายอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันไปไหนหมดวะพวกเราอะ
โดนดึงไปหมดแล้วเซ็งเลยไม่เอากูไว้อยู่หลืบเหี้ยก็ไม่รู้อะ
เล่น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 
ลุกมาเขาลุกเห็นป่ะหัวแดงอ่ะ
ไปเพื่อนตายอีกคนนึงชุบดิตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงกูตรงกูตรงกูเพื่อนจะโดนเอาออกสวยไอ้ไซดึงเพื่อน
หมดแล้ว
โอ้ควรไม่มีใครถือซบให้เลย
มึงดึงเนี่ยไอ้สัตว์
เอ้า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 
อีกแล้วชีเวลั่นอีกแล้วไอ้สัตว์ชีเวลั่นอีกแล้ว
เย็นเวทเย็นเอาหมดเลย โอ้โหมึงเปลี่ยนเป็นมีดดิมึงเปลี่ยนเป็นมีดแล้วเล่นดิเปลี่ยนเป็นมีดแล้วเล่นดิ
โอ้ สวยมันยิงแล้ว
แล้ว
สวยมึงชุบเพื่อนนี่ชุบเพื่อนนี่เพื่อนตายอ่ะเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน เฮ้ยกูจะโดนไม้ไม้ยกนะอย่างเงี้ยนะโดนอย่างเงี้ย
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่รู้เหมือนกันกูพูดปลอบใจตัวเอง กูเปลี่ยนมุม
ไม่เอาเวทไม่เอาเวท
ไปแล้วเวทกันเด้อไม่ใช่ต้องการ
เล่นตรง ตรงนี้
เฮ้ยเออสวยปืน ขึ้นนะ พอดีพอดีพอดีซ้ำพอซ้ำพอซ้ำ เมฆ
กูตาย เอาดีมึงจัดไม้ตัวสิ่งด้วยเหรอ
โอ้โห มาว่ะ
แทงไปเพื่อนแทงไปแทงไปแทงไปแทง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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ตาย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 
โทษโทษโทษ